เรื่องของเรื่องอ่ะมันมันเกิดขึ้นจากคลิปที่แล้วเว้ย
เออ
ผมปัดผมบ่อย
ก็เลยโดนทัก
เลยโดนทักผมเลยตัดปัญหาเลยปลูกผมแม่งเลย
ปลูกเลยเหรอ่ะ
เพราะว่าเราอ่ะไม่มั่นใจเว้ยเวลาเวลาแบบลมโดนผมเราแล้วแบบมันเปิดอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยแบบปัดปัดปัดวันนี้ฮะทุกคนอยู่ที่
อืม
MONTÉ CLINIC
อ่า
อ่าอยู่ตรง ใกล้ๆเซ็นทรัลอีสต์วิลล์ปรึกษาเรื่องเส้นผมผมบางผมร่วงทรีทเมนต์ต่างๆนะฮะทุกทุกอย่างเลยอยากให้แนะนำมานะ MONTÉ CLINIC วันนี้เขาจะมาจัดให้ผมผมจะผมผมเต็มละ
โดนโดนกี่กราฟโดนกี่กราฟ
เออ สองพันหกแล้วทีนี้เราจะมีความมั่นใจมากขึ้นนะเขาเรียกว่าการทำพวกนี้บางคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยมันแพงหรือเปล่าหรือว่าอะไรแต่ว่ามันทำแล้วเรามั่นใจมากขึ้นเนี่ยผมว่ามันสมควรนะ เราไปเจอผู้คนไปทำงานหรือว่าอะไรเราจะได้เซ็ตผมได้มั่นใจในตัวเองมากขึ้นนั่นแหละคือสิ่งสำคัญของผู้ชายนะ
อืม
Boy, joy, she wanna see the Forbes like I wanna see her form. Tell me what you for, yeah. Ayy, it pay me what I'm owed, yeah, yeah. Yeah, yeah, all this money on me. Yeah, yeah, cash rules all around me. Yeah, yeah, all this.
ก็จริงๆแล้วอ่ะถือว่าในยุคนี้มันมีนวัตกรรมแบบหลายๆอย่างละที่ที่แบบว่าบำรุงผมการปลูกผมสมัยก่อนมันอาจจะแบบปลูกแล้วขึ้นหรือเปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ยผมก็ไม่แน่ใจไงแต่ว่าในยุคนี้ดูจากนวัตกรรมต่างๆแล้วแบบว่า
เทคโนโลยีมันมานะ
นวัตกรรมทางการแพทย์ของเขานี่คือแบบมันไปอีกขั้นหนึ่งละ
อ่า
ถ้าคุณปลูกไม่ขึ้นเขาปลูกให้ใหม่
Yeah,
I tell them long little real, I stay true to that.
yeah, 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 yeah. Hey, big bags, my back ache through customs. You travel like you must be tough out of your luck, huh?
โหดูดิตอนมสี่มห้ามันไม่ได้ไปขนาดนี้นะ
ก็เราย้อมแบบเดือนละสีอ่ะมันจะไม่ไปได้ไง
ไปเยอะจัดเลยอ่ะ ผมโดนคนใน YouTube เขาบอกเลยบอกโอ้ยเสียบุคลิกเลยตัดผมอยู่นั่นน่ะ
อืม
เนี่ยผมจัดให้เลย ทำเลย
ทำเลย
ประมาณแปดชั่วโมงครับเจอกันทุกคนเดี๋ยวเจอกันตอนเสร็จนะ
แปดชั่วโมงนะเจอกัน
เจอกันเจอกัน
โอเคเพื่อน
Black boy joy, she wanna see the Forbes like I wanna see her form. Tell me what you for, yeah. Ayy, it pay me what I'm owed, yeah, yeah. Yeah, yeah, all this money on me. Yeah, yeah, cash rules all around me. Yeah.
เป็นไงนอนเต็มอิ่มไหมวันนี้
โอ้โหนอนหลับแล้วหลับอีกแต่แนะนำเลยนะ MONTÉ CLINIC ถ้าใครอยากจะเสริมความหล่อดูแล hairsolution นะฮะก็มาที่นี่ได้เดี๋ยวจะขึ้นเพจขึ้นอะไรไว้ให้ดูนะมันคุณดูแล้วกันว่าดูจากรูปลักษณ์หรือว่าภายอะไรเขาดูสะอาดสะอ้านดูเป็นมาตรฐานนะอย่างผมในหัวล้านหัวเถิกก็จัดให้แล้วจริงๆเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะไปเปิดให้ดูอีกวันหนึ่งแล้วกัน
อืม
วันนี้ก็กลับมาวันที่สองนะเขาให้ผมมาล้างทำแผลสระผมใช่แต่ว่าไม่มีอาการเจ็บแล้วนะจะตึงๆนิดนึงผมอยากให้ทุกคนดูว่าการปลูกผมการดูแลเส้นผมหรือว่าเราทำมา
เปิดแผลวันแรก
day one day two เนี่ยมันเป็นยังไงนะเพราะว่าอยากให้แนะนำสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องเส้นผม MONTÉ CLINIC มาช่วยคุณได้แน่นอนให้ดูนิดนึงดีกว่าจริงๆแล้วมันไม่ได้น่ากลัวอย่างที่แบบใครคิดนะ
อืม
เห็นไหม
แต่คือไม่เจ็บแล้วใช่ไหมช่วงนี้
ไม่เจ็บแล้วไม่เจ็บแล้ว
อืม
เดี๋ยวดูดิผมจะมีผมเต็มนะต่อไปผมเซ็ตผมได้นะโอเคเดี๋ยวไปรอดูตอนล้างผมสระผมวันนี้จะเป็น day one หลังจากทำมาเมื่อคืนเลยนะสดๆร้อนๆเลยแต่ว่าผมบอกเลยว่าไม่เจ็บเจ็บแค่ตอนฉีดยาชา
เออ อืม
To me. Down a bottle, it be going right through me. Brown baby down to take a flight to me. They think that I'm stunting, but it's slight to me. Piling paper got 'em talking nice to me. Guess that's why the labels want the rights to me. City on my
ไงครับคุณ alert จัง
alert เพราะว่าสบายมากชอบมากเวลาแบบมาทำแล้วเขาแบบเขานวดหัวให้เราแบบ
อืม เมื่อกี้ผมมาดูแล้วผมน่าจะโดนด้วย
อะไร
ทรีทเมนต์แบบว่าเออใช่
ทรีทเมนต์ดูแลเส้นผม นี่นี่ถ้าผมถ้าเขาแบบว่าถ้าผมไม่ได้ติดว่าผมไปปลูกมาเขาจะนวดนวดกว่านี้นะนวดแบบจริงจังกว่านี้ใช้ทรีทเมนต์ใช้แบบแสงเขาเรียกอะไรมีแสงสีแดงทำให้กระตุ้นเซลล์เนี่ยพอเราปลูกผมเสร็จแล้วจะมีดูแลสามสามครั้งล้างแผล
อืม อืม ฉายแสง
เอ่อฉายแสงสีแดงอะไรอย่างเงี้ยนี่เป็นไงคือแบบว่าคุ้มแน่นอนเดี๋ยวผมจะมาทำให้ดูตอนที่ผมเสร็จแล้วนะแบบว่าตอนที่แบบว่าผมเต็มแล้ว
I tell them long little real life, stay true to that.